กลับมาชมรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงบทเพลงแห่งศักดิ์ศรีและความสมานสามัคคีบทเพลงที่จะเปลี่ยนชีวิตของชุมชนครับ
กลับมาสู่รายการของเรา อ่า ครับ
สองคนแรกของลพบุรีและนครสวรรค์ร้องไปแล้ว
อืม
เริ่มจากคะแนนของ
คุณน้อง
คุณหน่องครับคุณครูหน่องจากชัยบาดาลครับ
คุณน้องนะฮะตอนนี้ คะแนนของคุณน้องคือ
โอ
เก้าร้อยสิบคะแนนนะครับดีกว่าเขาก่อนไหมครู
้ คราวที่แล้วเท่าไหร่ครู
ดีกว่าเขาก่อนแปดร้อย
แปดร้อยเจ็ดสิบตอนนี้ได้เก้าร้อยสิบนะครับอยู่ในกลุ่มของคะแนนที่ดีเลยทีเดียวนะครับต่อไปเป็นคะแนนของน้องนัทครับและคะแนนของน้องนัทคือ
แปดร้อยเจ็ดสิบห้าคราวนี้ได้เก้าร้อยสิบนะฮะ อืม โอ้โห
โอ้โห
เก้าร้อยยี่สิบห้า
เอาแล้ว
โอ้โห
เก้าร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับก็กลายเป็นนำอยู่ถึง
หกสิบห้า
ต้องดูคนที่สองของฝั่งลพบุรีครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ขอบคุณทั้งคุณหน่องและคุณนัทนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณทั้งนัทขอบคุณทั้งหน่องนะครับคุณหน่องครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับ ต้องมาเริ่มฝั่ง
คราวนี้มาฝั่งผมร้องก่อน
ต้องมาฝั่งคุณก่อนแล้ว
เริ่มจากฝั่งนครสวรรค์กันก่อนนะครับคนที่สองก็ต้องเป็นน้องเดียเราเนี่ยนะ อาพับร้องดีแต่เพื่อนในวงมันให้ตีกลอง โอเคนะ อ่าเหลือคนเดียวแล้วนะครับเลือกแผ่นป้ายครับอะไรดีครับ ซาติน หยุด
คราวนี้เชื่อ
เอาเชื่อเหรอเลือกซาตินนะครับพรีเมียร์ซาติน เจอเพลงอะไรก็ร้องเพลงนั้นนะครับและเพลงนั้นคือเพลง นี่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 
คือไม่ว่ายังไงอยากตีกลองอยู่เงียบๆคนเดียว
นี่ อ้าวพร้อมไหมเดีย
พร้อมครับ
อ้าววิญญาณพี่เบิร์ดเข้าล่างแล้วนะครับพร้อมดนตรีครับ อ่า
อย่ามาให้เธอ อีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไร จากเธอฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างก็อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไงฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
โอ้โห
น้องแดนเซอร์นะครับ
ขอบคุณมากครับแดนเซอร์ครับคุณกบครับ
ผมก่อนเลยฮะ
อ่ะฮะ หรือจะคุณภูก่อนแล้วเราก๊อปเขา
เออเออเอาเอาเอาของแกก่อนดีกว่า
เอาคุณภูก่อนเลยอ่ะ
ร้องอย่างนี้เขาเรียกว่าร้องแบบปิดปากกรรมการ
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
คือร้องแล้วไม่ต้องคอมเมนต์
อ๋อ
คือมันมันมันดัดจริตจนสุดแล้ว
เดี๋ยวรอฟังผมดัดจริตกว่าเยอะ
เดี๋ยวแปลว่า
เขาเป็นตัวของตัวเองมากเวลาเขาร้องเพลงของใครก็ตามเขาจะร้องแล้วเป็นตัวเขาเลย อาจจะรู้สึกคนชอบก็ชอบเลยคนไม่ชอบก็อาจจะรู้สึกว่าเวอร์ไป
ไม่มาร้องแล้วมีหยุดหยุดผมก็นึกว่ามันจะไม่อยากจะไม่จะดู ผมก็ผมก็นึกเสียดายเฮ้ยทำไมเพลงมันสั้นจังเลย พี่ยังดูไม่ไม่ครบเลย
ถ้าจะแนะนำเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าว่าบางทีลีลาหรือจริตที่เขามีเนี่ยบางทีมันเยอะไปต้องลดลงมาหน่อยเพื่อที่จะให้ความรู้สึกมันเป็นเป็นความจริงเป็น realistic เมื่อกี้จะดูเป็นโชว์
ล้นอะล้น
ล้น
ล้น
เยอะไป
เยอะไปถ้าไปร้องตามผับตามบาร์นี่ก็เยอะไป
นี่ประกวดไงนี่
ประกวดแต่เนี่ยประกวดก็ปิดปากกรรมการเลยอ่ะ มันต้องพอดีดิ
อ๋อก็นี่ประกวดไงไม่ได้ตาม
ประกวดมันก็ต้องพอดีดิ
พี่ผม
เฮ้ยพี่
ผมว่ากรรมการที่นี่เป็นกลางดีนะ พิธีกรก็เป็นกลางมากเลย
ใจเย็นใจเย็น
คือถ้าอย่างเงี้ยผมแต่โหเสียงนี่ดีอยู่แล้ว แล้วก็เลือกเวอร์ชั่นที่ดีด้วยมีการเปลี่ยนคีย์ขึ้นไปอีก เพราะว่าเราไปถึงเราไปถึงแล้วเราขึ้นไปอีก จริงๆน่าจะเปลี่ยนอีกคีย์หนึ่ง
โอ้โห
หนูว่าหนูว่าเขาทำได้นะเพราะว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยเอออย่ายุ่งกับมันมัน
เอาพอเถอะอ่ะคนอื่นมา
โอเคถือว่าร้องดีแล้วว่างั้นขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะไปดูที่พี่บอกว่าลีลาดัดยิ่งกว่า
ผม
น้องเหมียวน้องเหมียว
คราวก่อนจำไม่ได้เหรอ
จำได้
เมียพี่มีชู้
เป็น
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
ให้เด็กทำเถอะให้เด็กทำ
ผมเป็นกังวลมาก
ทำไม
เจอยังอยู่นี้เมียคนเดียวอย่างนี้น้องผมจะว่ายังไง
ไปดูครับ
อ่าโอเคน้องเหมียว สู้เขาได้นะ
ครับ
อ่าเห็นบอกว่าช่วงนี้ที่แบบตั้งแต่ออกทีวีไปไม่ว่างเลยเหรอ
ใช่ครับรับ
โทรศัพท์ทำไมโทรศัพท์มันอะไรกันหนำเลยเขาทวงหนี้หรือไงหรือว่าอะไรฮะ
ไม่ จากคนที่ไม่เคยโทรหาผมเขากลับมา
เขาโทรมาเรื่องอะไรครับ
โอ้ใช่เหมียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อ๋อใช่เหมียวหรือเปล่าเขาชอบไหม
ชอบครับชอบ
ที่ออกทีวีไป
ครับ
นะฮะเลือกแผ่นป้ายก่อนนะแปดแผ่นป้ายเหลือเจ็ดนะฮะเลือกอันไหนดีครับอันไหนดีครับหนึ่งแผ่นป้าย
ธุรกิจห้าดาว
ธุรกิจห้าดาวธุรกิจห้าดาวอ่าโอเคครับ เป็นเพลงของใครเกิดเกิดเป็นเพลงพี่เบิร์ดมาบ้างแล้วโอ้โหไอ้ อยากอยู่เงียบเงียบคนเดียว ร้องเพลงพี่เบิร์ดเมื่อกี้อยากอยู่เงียบคนเดียวเสียงชายเมืองสิงห์ใช่ไหม
อยากอยู่เงียบเงียบคนเดียว
อ้าว และธุรกิจห้าดาวนะครับคือ อ้าว อ้าว อ้าวบ้านใกล้เรือนเคียงผมว่าในนี้ในนี้นะเจ็ดแผ่นป้ายนี่สงสัยแกคงยัดชัยเมืองสิงห์มาเต็มเหนียวเลยพบเลยเจ๊น้องเหมียวชัยบาดาลครับ
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจโน้มเหนียววานา หากมีวันใดที่นวลหายไปไกลตาโอ้ยในอุราพี่มันมันว่าถูกดนด้วยไฟ ถ้าน้องกระจูกระจีมาคุยกับพี่วันใด พี่แทบจะหอจะเหินมันเดินกับดินไม่ได้ ถ้าน้องทำโคตรทำคึงเบื้องตึงกับพี่วันใด พี่ก็จะโดดกองไฟให้มันตายไปเสียน้องยา บ้านเรือนมอซอถ้ามีน้องพออุรา เสมือนหนึ่งว่าวิมานรำค่านั้นเชียวถ้ามีงามงอนร่วมเรือนไว้นอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวละไม่แลเลยมองยิ่งใดอีกเลย บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจโน้มเหนียววันหา หากมีวันใดที่นวลหายไปไกลตาโอ้ยในอุราที่มันมันว่าถูกหล่นด้วยไฟ ถ้าน้องกระจูกระจีมาคุยกับพี่วันใด พี่แทบจะหอจะเหินมันเดินแผ่นดินไม่ได้ ถ้าน้องทำโกรธทำคึงบึ้งตึงกับพี่วันใด พี่ก็จะโดดกองไฟให้มันตายไปเสยน้องยาบ้านเรือนมอซอถ้ามีน้องพออุรา เสมือนหนึ่งว่าวิมานรำค่านั้นเชียวถ้ามีงามงอนรวมเรือนไว้นอนกลมเกลียวรักเดียวใจเดียวเราไม่แลเลยมองยิ่งได้อีกเลย แม่คุณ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 นะอุ่นสามเชยอย่างอนอย่างอนไปเลยไม่เคยรักใครเท่าแม่คุณ ขอบคุณมากครับ
ผมว่าเขาเป็น
ฟัง
entertainer ที่ดีเนาะ
ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็แบบเสียงกับตัวมันเหมือนคนละคนกันมาเวลาคุยเป็นเสียงนี้ได้ไหมชื่ออะไรครับ
ดูแล้วฮา เสียง เอออย่างนี้นะ
ชื่อนายดีเลิศเจียงคำครับ
ลองลองลองให้พี่ไอหน่อยได้ไหมจำหม่ำจำหม่ำ
จำมัม
จำมัม
จำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจำมั่มเท่าหยาบเยอะหยดย้อยไม่เบาเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อกตัน
ให้ให้พอ
เฮ้ยเราชอบนายว่ะ อายุสิบห้าเหรอ
สิบห้าสิบห้า
สิบห้า
สิบห้าเองนะคะโอ้
สิบห้าเอง
เอาเมียพี่ไปชูไหมเมียพี่ไปชู
คือเป็นเป็น เออเมียเมียเป็นชื่อไหนเอเดี๋ยวนะ
เมียพี่ไปชูเอาเต็มเต็มเลย
ไม่อาพี่มีชู้
นี่ข้างบ้านน่ะฉันเห็นอยู่นะมันไปชูกันเมื่อคืนที่สองทุ่ม
เจ้าบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพงพราย ผู้หญิงผู้ยังนี่จังกะลาย จอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นด
โอ้โห
ี
ป๋า
ครับ
ใส่ถุงแล้วแยกน้ำด้วย โอ้โห
ได้ได้นะได้ได้เลยนะ
โอ้ยหนูอย่าเปลี่ยนทางนะอย่าเปลี่ยนล่องทางของตัวเองเป็นอันเด็ดขาดใครจะว่าหนูร้องเพลงอะไรเพราะอย่าไปยุ่งเชื่อมั่นในตัวเองหนูมาถูกทางแล้วนะคะแล้วทางเนี้ยมันหานักร้องแบบเนี้ยยากเพราะว่าครูชายเมือง
เออ อ่า
ร้อยปีจะมีสักคน
สิงห์เนี่ย ใช่จริงๆเฮ้ย
น้อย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 หายากหายาก
คนไทยมีเท่าไหร่นะพี่ดู
หกสิบสามล้าน
หกสามล้าน
หกสิบสามล้านคนพี่เชื่อว่ามีไม่ถึงสามสิบคน
อืมที่ออกโทนนี้นะ
จริงๆจริงๆเอกลักษณ์แบบนี้และไอ้ความเปิ่นความเชยความ
มา เอาละแล้วน้อง
ใช่น้องกระจุงกระจิงมองกับพี่วันใด เฮ้ยเราชอบนายว่ะ ใช่อ่ะ
ต่อแล้วพี่แอด
พี่แอดพี่แอดเชิญครับพี่แอด
ถ้าเปรียบกับนักกีฬาเหมือนกับ จับทางยากอ่ะใช่ไหมดูสู้จะจับทางยากเอ๊ะจะมายังไงหน้าตารูปร่างน่าจะเป็นแนวเกาหลีแนวอะไรนะสตริงแต่ว่าเลือกเพลงลูกทุ่งแล้วก็ทำได้สนุกมากครับโดยเฉพาะอย่างที่คุณไฮบอกว่าเต้นแบบเฉยๆเนี่ยอายุสิบห้าแล้วเต้นแบบเฉยๆเต้นได้ยังไงครับถ้าเต้นแบบเฉยๆ
ใช่มันกล้าทำอ่ะมันกล้า
พวกเดียวกันไม่เป็นไรพวกเดียวกันลพบุรี
เมื่อสักครู่ น้องเอมี่ให้คะแนนให้คะแนนเดียไปแล้วนะต้องเปลี่ยน
โอ้โห
ถึงกับแก้คะแนนเลยเหรอ
นี่อ่ะนี่
เมื่อกี้
หายากวัยรุ่นที่แบบมามาชอบเพลงสมัย
อย่างนี้ก็หายาก
สมัยสมัยโบราณสมัยเก่าแบบนี้นะคะก็เหมือนหนูเหมือนหนูแบบชอบไอแอดแบบนี้ถูกไหมคะก็เหมือนน้องเขาชอบชายเมืองสิงห์แบบนี้
ถ้าอย่างน้องเอมี่จะจะร้องเพลงอะไรให้ดี
ชาติก่อนเราเพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รวมตน
นั่นนั่นนั่น
แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตร
พอแล้วพอแล้วถ้ามันร้องอีกทีเอมี่แก้คะแนนนี่ผมตายเลยนะ พอแล้วมาเดียมามาเดีย
มาเดีย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาร้องอีกเพลงเราแย่เลยเว้ยเฮ้ยรีบมาก่อน ไม่อยากฟังเพลงอะไรเหรอเดียก็ร้องได้
เดียเดียเดียร้องชายเมืองสิงห์ได้ป่ะ
ได้ป่ะ
ชายเมืองสิงห์เฮ้ยขอหน่อยไหมชายเมืองสิงห์
ชาติก่อนเราเพียง
แล้วแม่
โทษนะฮะเมื่อกี้เพลงของชายเมืองสิงห์แต่เขาร้องเป็นหญิงเมืองเลยเลย
ทางนี้
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วมาดูคะแนนครับรับรองว่าต้องเบียดกันแบบสูสีมากนะครับดูแล้วเก่งทั้งคู่เลย
แต่พี่โน้ตรออยู่ตอนนี้
พี่โน้ตรออยู่จะพาไปพบกับจังหวัดลพบุรีว่าเป็นอย่างไรบ้างกับสงครามข้างสังเวียนครับ